สวัสดีครับ ผมปอนโมโนวิลและวันนี้เราอยู่กับ Segway Super Scooter จี ที สาม ซีรีส์ จี ที คือซีรีส์สูงสุดของ Segway นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ Performance แบบที่อัดทุกอย่างมีทุกข้อดีทุกข้อเด่นเนี่ยเอามาใส่ในซีรีส์นี้กัน และอย่างที่เรารู้จักกันมานะครับ จี ที เนี่ยเคยมีมาแล้วด้วยกันคือ จี ที หนึ่ง และ จี ที สอง ซึ่งเมื่อเปิดตัวมาทุกคนก็ฮือฮากันมาก เพราะว่าวิศวกรและองค์ความรู้ต่างๆของ Segway เนี่ยได้ถูกเอามาพัฒนากลายเป็น Performance Scooter ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ทั้งด้านการขับขี่และก็ด้านของเทคโนโลยีที่อยู่ภายใน แต่วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ จี ที สาม สวยแต่รูปจูบไม่หอมหรือเปล่า เพราะว่าภายนอกเนี่ยดูดีจริงๆนะครับ ทั้งตั้งแต่แฮนด์จอที่มาใหม่ด้วย จนถึงระบบช่วงล่างแล้วก็บอดี้ที่มาใหม่ เรายังไม่รู้นะครับ ต้องได้ทดลองขับไปพร้อมๆกัน แล้วเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆ เอาแบบจริงๆเลยนะครับ ว่าความรู้สึกเป็นยังไง และตรงหน้าเราตอนนี้ก็คือ Segway Super Scooter จี ที สาม ไฮไลท์ของ จี ที สาม อย่างแรกก็คือกำลังมอเตอร์ที่มีกำลังสูงสุดถึง สองพันสี่ร้อย วัตต์ และมีความเร็วสูงสุดที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สอง Flash Charge ที่ทำความเร็ว ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน ห้าจุดห้า ชั่วโมง สาม เป็นรุ่นแรกที่มีการพัฒนา Seg Ride และ Seg Range รวมไว้ในรุ่นเดียวกัน สี่ มี Smart ที เอฟ ที ซึ่งเป็นจอแบบที่ไม่เคยมีรุ่นไหนมาก่อน และ ห้า ระบบไฟอัจฉริยะเปิดปิดอัตโนมัติ และยังสามารถเปิดปิดไฟสูงได้อัตโนมัติเช่นเดียวกัน และนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ คันนี้เนี่ยก็มีเทคโนโลยีอื่นๆที่อยู่ในซอฟต์แวร์เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับองศาของการเอียงของรถนะครับ อันนี้ผมว่าน่าสนใจ แล้วก็มีไฟไม้มี keyless นะครับ หรือเรียกว่าเป็น Segway Air Lock ที่ผมว่ากลายเป็นมาตรฐานใหม่แล้วของรถสกูตเตอร์ Segway ณ ตอนนี้ จะขับขี่ได้ไหม ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ ต้องไปลองพร้อมกัน มาว่ากันในรายละเอียดภายนอกก่อนนะครับ อย่างแรกที่แตกต่างชัดเจนเลยก็คือจอ Smart ที เอฟ ที ซึ่งจอนี้เนี่ยผมว่าสวยที่สุดในทุกรุ่นที่เราเคยมีเลยนะครับ บอกสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโหมดการขับขี่ การใช้ไฟเลี้ยว หรือบอกระยะทางและบอกทริปได้ด้วยในจอเดียว แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแบบดีกว่าเดิมเยอะเลยก็คือการ navigate ได้นะครับ สามารถบอก turn by turn ได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรง และที่สำคัญเนี่ยจอนี้เนี่ยยังสามารถปรับแสงความสว่างได้อัตโนมัติด้วยนะครับ โอเค นั่นคือจุดแรกคือ Smart ที เอฟ ที ลงมาด้านล่างเราก็จะเห็นความสวยงามของกระจังหน้านะครับที่เป็นรูปตัว X แล้วก็ลงมานะครับจะเป็นที่บริเวณเบรกเนี่ยเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง ล้อเนี่ยก็คือสเปคของ จี ที Series เลย ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว หน้ากว้าง แปดสิบ มิลลิเมตร และมีสารกันรั่วที่เคลือบอยู่ด้านในด้วย อันนี้คือเป็นยางตัวท็อปอยู่แล้วนะครับของ จี ที Series ที่ทุกคนจะได้ และตัวบอดี้นะครับก็จะเป็นบอดี้ที่อยู่ภายใต้การออกแบบทั้ง Seg Line และก็ภายในที่เป็นเรื่องของแบตเตอรี่และ บี เอ็ม เอส ต่างๆ ภายใต้แนวคิด Seg Range ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีเฉพาะ Segway เท่านั้น เพราะเราเป็นเจ้าของแนวคิดนี้นะครับ และองค์ความรู้ต่างๆ ก็อัดแน่นอยู่ภายในระบบทั้งเครื่องนี้เลย ซึ่ง จี ที สาม เป็นคันแรกที่รวมทั้งสองอย่างนี้เข้าไว้ด้วยกันครับ และไฟหน้านะครับมีการอัปเกรดแบบทั้งชุดเลย สามารถที่จะเปิดเป็นไฟแบบปกติก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดเป็นไฟสูงได้ด้วย และยังสามารถจะตั้งให้เป็นอัตโนมัติได้ด้วย ซึ่งถ้าเผื่อว่าเราขับขี่ที่ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ไฟสูงก็จะติดโดยอัตโนมัติครับ ซึ่งระยะการมองเห็นของไฟเนี่ยสำหรับไฟธรรมดานะครับจะอยู่ที่ สามสิบห้า เมตร และสำหรับไฟสูงเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เมตรครับ โช้คของ จี ที สาม เนี่ยจะเป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ซึ่งข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโช้คคู่ และโช้คด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโช้คเดี่ยว ขึ้นชื่อว่ารถมันแรงนะครับ ก็ต้อง burn ล้อโชว์ซะหน่อย แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถตั้ง brake priority ได้ด้วยนะครับ ถ้าเผื่อว่าเราปิด brake priority เนี่ยก็จะสามารถกำเบรกและกดคันเร่งเพื่อทำการ burn ล้อได้ แต่ถ้าเผื่อว่าเราเปิด brake priority เนี่ยก็จะสามารถช่วยเรื่องความปลอดภัยในการที่เวลาเรากำเบรกมอเตอร์จะหยุดทำงาน ฉะนั้นเรามา test burn ล้อกันก่อนเลยดีกว่า มาตรฐานของการป้องกันน้ำของตัวเครื่องจะอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ หก และตัวแบตเตอรี่จะอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับ เมื่อเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าก็ต้องมีการชาร์จนะครับ สิ่งที่ Segway ขยันออกแบบใหม่มากที่สุดก็คือไอ้ตัวฝาปิดชาร์จเนี่ยแหละครับ แต่อันนี้ผมชอบนะ มันมี สองชั้นเลย มันมียางที่กันถึงระดับ ไอ พี เอ็กซ์ หก แล้วก็ฝาข้างนอกที่กันอีกชั้นหนึ่งด้วย Segway แซด ที สาม Pro นะครับ มีอะไรใหม่อีกบ้าง อย่างแรกก็คือการพับนะครับ เดี๋ยวผมลองพับให้ดู การพับเนี่ยเขาจะเป็นการพับลงมา ยาวจนถึงตรงท้ายเครื่องนะครับ แบบนี้ ซึ่งพูดถึงไซส์ก่อนนะครับ ไซส์เนี่ยมันจะมีความเล็กลงกว่า จี ที หนึ่ง จี ที สอง เยอะมากๆ แต่สิ่งที่ไม่มีก็คือการล็อกนะครับที่ด้านท้าย เนื่องจากว่าสกูตเตอร์ตัวนี้เป็นตัว performance เพราะฉะนั้นการล็อกแบบนั้นเนี่ยจะไม่จำเป็น เนื่องจากว่าไม่งั้นตัวคอของเขานะครับจะรับน้ำหนักเยอะมาก เนื่องจากว่าคอเป็นคอที่มันแข็งแรงมากๆ การออกแบบแบบนี้เลย ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ไปเผลอพับแล้วก็ยกที่คอ ซึ่งการยกที่คอแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้มันเสื่อมสภาพได้นะครับ แต่ในข้อดีก็คือมันพับขึ้นรถได้ง่ายกว่า จี ที ทุกรุ่นเลย นอกเหนือไปจากนั้นนะครับ การพับแบบนี้เนี่ยยังมีเซ็นเซอร์ข้างในที่ถ้าเผื่อเราเปิดเครื่องอยู่ พอคอพับพับเครื่องจะดับทันที ทำให้เราไม่สามารถจะใช้คันเร่งได้ การเอาขึ้นเนี่ยก็ง่ายครับ เท่านี้เอง และนี่คือ Segway จี ที สาม อยากลองแล้วครับ เพราะว่าทุกอย่างมันแบบดูดีจริงๆนะฮะ จากที่ได้ลองจับได้ลองสัมผัส และยังไม่รวมถึงด้านข้างนะ นี่ ความสูงของตัวเครื่องเนี่ย โอ้โห กำลังพอดี ไม่สูงแบบ แซด ที สาม Pro แล้วก็ไม่ได้เตี้ยเหมือนกับ จี ที หนึ่ง จี ที สอง นะครับ แต่ผมว่ามันอยู่ในลักษณะที่โอเคเลยแหละ ตอนนี้เนี่ยเราเห็นภายนอกกันแล้ว แล้วก็ได้เห็นว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยมันดูมีความ firm จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะระบบการล็อกคอ ตัวแฮนด์ที่มันมีสไตล์แบบ จี ที มาให้มาตรฐานใหม่ของ Segway คือ Segway Air Lock จะเปิดเครื่องได้เมื่อเรามีมือถืออยู่ใกล้ตัว ก็น่าจะคุ้นเคยกันนะครับ กับรถไฟฟ้าหรือว่ารถสมัยใหม่ที่พอเป็นระบบ keyless แล้วเนี่ย เราเข้าใกล้น้องปุ๊บ จะมีไฟ นี่กระพริบแบบนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะเปิดเครื่องขับออกไปได้เลยนะครับ มา เดี๋ยวไปทดลองด้วยกัน ยา เรื่องการขับขี่นะครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ขับขี่ได้ดีจริงๆ สมกับเป็น จี ที ซึ่งมีเทคโนโลยี Seg Ride และ Seg Range ซึ่งเป็นนวัตกรรมของ Segway เท่านั้นนะครับ มาพูดถึง Seg Ride กันก่อนดีกว่า Seg Ride คือการออกแบบวิศวกรรมเพื่อการขับขี่นะครับทำให้เราสามารถขับขี่ได้มั่นคง แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่มีทั้งเรื่องความปลอดภัย ความแม่นยำในการเข้าโค้งศูนย์ถ่วงต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่อง balance ด้านหน้าด้านหลังด้านกลางด้านทุกด้านเลยนะครับ ถือว่าทำได้ดี และ Seg Range นะครับก็คืออีกนวัตกรรมหนึ่งที่ใส่เข้ามาในรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกใน Super Scooter จี ที สาม ทำให้เราสามารถใช้แบตเตอรี่นะครับ ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เรื่องระยะทางเนี่ย ตัวนี้ทำได้ถึง เจ็ดสิบสามจุดสี่ กิโลเมตรเลยนะครับ ตามที่เคลมเอาไว้ใน manual ซึ่งถ้าเผื่อการขับขี่จริงเนี่ยผมว่าก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ โช้คหน้าโช้คหลังเป็นไฮดรอลิก ยางขนาด สิบเอ็ด นิ้ว หน้ากว้าง แปดสิบ มิลลิเมตร และมีสารเคลือบกันรอยข้างในด้วยเนี่ย เรื่องการขับขี่มันเลยทำได้ดีมากเลยนะครับ สมกับเป็น จี ที ในส่วนของแฮนด์นะครับ ก็เป็นแฮนด์ที่มีความเป็น จี ที ทั้งหมดเลยนะครับ คันเร่งเนี่ยเป็นคันเร่งแบบกำอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ใช้การบิด ส่วนเบรกก็ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เป็นเบรกแบบปกติเหมือนอย่างที่เราใช้ทั่วไป มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวเปิดซ้ายขวา แล้วก็สามารถที่จะเปิดเป็นไฟฉุกเฉินได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมชอบที่สุดที่ใส่มาในรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยก็คือตัวไฟหน้าที่เป็นอัตโนมัติ ถ้าเผื่อว่าเราจะให้มันตั้งเป็นอัตโนมัติเนี่ยก็บิดเปลี่ยนได้นะครับ หรือจะใช้การบิดเปลี่ยนเพื่อเป็นแบบไฟสูงหรือไฟต่ำได้ด้วยตัวเองได้เหมือนกัน เออรุ่นนี้มันมีไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะฮะ ก็คือเวลาเราบิดที่ความเร็วเกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันจะสามารถทำไฟสูงขึ้นมาให้เราได้เองเลยนะครับ ก็ทำให้เพิ่มความปลอดภัยโดยที่เราไม่ต้องมาพะวงว่าแบบเฮ้ยเราขับความเร็วสูงเราควรเปิดไฟสูงหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้เป็นต้น สำหรับ จี ที สาม นะครับ ตัวบอร์ดเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่มากทำให้เวลาขับขี่เนี่ยปล่อยมือเดียวอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ มีความมั่นคงดี หรือเราจะเปิดเป็น Cruise Control นะครับ ซึ่งก็จะสามารถทำให้เราใช้ความเร็วคงที่ได้ แล้วก็ปล่อยมือข้างนี้ไปด้วยได้ การขับขี่มันนุ่มนวลมากนะครับ เพราะว่ามีโช้คหน้าโช้คหลังที่เป็นไฮดรอลิก ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถตั้งค่าได้แบบรุ่นพี่ใหญ่นะครับ อย่าง จี ที หนึ่ง แต่ว่าที่ set up มาเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆแล้วทำให้การขับขี่เนี่ยมันนุ่มนวลทุกรอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นรอยต่อถนนหรือว่าเป็นหลังเต่านะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกมั่นคง สิ่งที่ผมว่ามันดีกว่า แซด ที สาม Pro แล้วกันเนาะ ถ้าเผื่อว่าเป็นการอัพรุ่นขึ้นมาเนี่ย คันนี้มันมีศูนย์ถ่วง แล้วก็มีขนาดบอร์ด มีความยาวระหว่างล้อหน้าล้อหลังเนี่ยที่มันสมดุลมากกว่าครับ แล้วก็ในทางเรียบแล้วกัน ซึ่งเป็นทางปกติที่เราจะใช้กันเนี่ย ผมว่า จี ที สาม ทำได้ดีกว่า และอันที่ให้มามากกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะ ก็คือมีทั้งกริ่ง ซึ่งมุงมิงมากนะครับ เวลาเราใช้โหมด walk แล้วกันนะ ไม่อยากให้คนตกใจ แต่ถ้าเผื่อว่ามันจำเป็นจริงๆ ขับขี่ในที่ที่มีรถวุ่นวายหน่อย แล้วจะใช้แตร ก็ถือว่าเป็นแตรที่ดังมากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องของการขับขี่นะครับ โดย Super Scooter Segway จี ที สาม ของดีจริงฮะ <laughs> นี่คือสกูตเตอร์ที่ผมลองแล้วแม่งดีจริงครับผม คือผมว่า จี ที สาม อ่ะ มันมีความแบบปกติเราจะไม่ชอบความตรงกลางใช่ปะแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบเฮ้ยความสูงเขาก็ไม่ได้สูงมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไป เวลาจะกระโดดหรือเจอเนินเนี่ยมันก็โอเค ส่วนเรื่องของการขับขี่ที่เขาบอกว่ามันมี Seg Line Seg Range อะไรเนี่ย เฮ้ยผมว่าผมรู้สึกได้เลยนะ คืออย่าง Seg Line อ่ะมันจะมีเรื่องของ ergonomic การออกแบบที่แบบเพื่อสรีระของเรา มันทำให้เวลาที่ยืนการขับขี่แบบเฮ้ยมันเฮ้ยมันโอเคมันโอเคเลย คือพอศูนย์ถ่วงมันไม่ได้แบบโอ้โหต่ำเตี้ยไปเหมือนแบบ จี ที หนึ่ง จี ที สอง อะไรเงี้ย ผมว่าอันนี้คือตัว love เลยจริงๆฮะ แล้วก็ต่อมาเรื่องของการแบบออกอัตราเร่งต่างๆ ที่เรามักจะแบบ concern กันหรือเรามักจะสนใจเป็นพิเศษกับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่ามันมีโหมดตั้งแต่ Eco นะครับที่ทำ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าการจะขึ้นเนินลงเนินเนี่ยก็สบายแล้วก็ขับขี่ชิวๆได้ ส่วนโหมดสปอร์ตเองเนี่ยหรือว่าโหมด race เองเนี่ยการตอบสนองมันคือแบบเฮ้ยถูกต้องนี่คือรถที่แบบออกแบบมาแบบ perfect จริงๆฮะ มันเป็น จี ที Series แบบที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย เรื่องของไฟอัตโนมัติผมว่าอันเนี้ยก็ work เพราะว่าเวลาที่เราขับขี่แบบ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย การอยากได้ระยะมองที่มันไกลมากขึ้นกว่ารถสกูตเตอร์ไฟฟ้าทั่วไปความสว่างก็ดีฮะ มีกระดิ่งเวลาที่แบบขับแบบคนทั่วไปเราไม่อยากจะโอ้โหไปแบบตะโกนพี่ถอยหน่อยครับอะไรเงี้ยกิ่งมันก็แบบถอยหน่อยครับ แต่ถ้าเผื่อว่าเราอยู่บนถนนที่มันมีรถหลายประเภทนะฮะ เนี่ยเสียงมันแบบมันถูกต้องอ่ะ นี่คือถูกไปหมดเลยเช็คเช็คถูกให้หมดเลย จอก็ work จอแบบสว่างใหญ่เห็นชัดเจน แล้วก็ผมว่ามันแบบมันทำให้เราขับขี่สนุกจริงๆฮะ ทุกคนคงอยากรู้กันแล้วว่าราคาเท่าไหร่ ดีขนาดนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ และใครนะครับที่อยากรู้สเปคภาพรวมแคปเอาไว้ได้เลยนะครับตอนนี้ อยากเห็นคันจริง อยากทดลองคันจริง ไปเจอกันได้ที่ monowheel เอช คิว ซอยจุฬา ยี่สิบแปด และอาจจะมีที่สาขาอื่นด้วยนะครับ สามารถสอบถามเข้าไปที่ตามช่องทางติดต่อนี้ทั้งหมดเลย และนั่นคือทั้งหมดของรีวิว Segway Super Scooter จี ที สาม ที่บอกเลยว่ามัน Super Scooter จริงๆครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันที่ monowheel เอช คิว นะครับ สวัสดีครับ